คุยข่าวดีวันนี้ที่นำมาฝากกันเป็นในเรื่องของการเปิดศูนย์ค่ะ เป็นการเปิดศูนย์บรรเทาภัยแล้งพร้อมกับสายด่วน Green Call หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ รับแจ้งภาวะน้ำแล้งโดยตรง เรื่องน้ำแล้งน้ำขาดอาจจะไม่ใช่เรื่องข่าวดีนะคะ แต่ว่าเรื่องดีๆก็คือการที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ ที่เขาได้มีการเปิดศูนย์บรรเทาภัยแล้งพร้อมกับสายด่วนในการรับแจ้งภาวะน้ำแล้งโดยตรงนะคะ ผ่านฮอตไลน์สายน้ำหรือว่าสายด่วน Green Call หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ ค่ะ เพื่อที่จะร่วมป้องกันแก้ไขปัญหาวิกฤตภัยแล้งที่กำลังมาถึงนะคะ ทำอะไรได้บ้าง กด สี่ ค่ะ สามารถแจ้งได้นะคะ แจ้งเหตุกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ส่วนกด ห้า ไปแจ้งเหตุกับกรมทรัพยากรน้ำ อันนี้เป็นสายด่วนที่สามารถติดต่อได้นอกจากนี้ค่ะยังมีการเตรียมนะคะ จุดจ่ายน้ำบาดาลเพื่อการอุปโภคบริโภค รวมทั้งหมด หกร้อยเจ็ด แห่งนะคะ บ่อน้ำบาดาลทั่วประเทศเฉพาะบ่อราชการเนี่ย แสนกว่าแห่งนะคะ หนึ่งแสนห้าพันสองร้อยสี่สิบสาม บ่อด้วยกัน และมีบ่อสังเกตการระดับน้ำบาดาลและคุณภาพน้ำบาดาล หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก บ่อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม สถานีที่มีการเตรียมไว้ตรงนี้นอกจากนี้ยังมีการวางมาตรการเชิงรุก ห้า มาตรการ ห้า โครงการหลักด้วยกันนะคะ ก็คือโครงการซ่อมบำรุงรักษาและฟื้นฟูระบบประปาบาดาลเดิมนะคะ อันนี้มี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ แห่งด้วยกัน นอกจากนี้ยังมีโครงการเพิ่มประสิทธิภาพระบบน้ำบาดาลด้วยการเจาะน้ำบาดาลเพิ่มเติม ในโครงการระบบประปาบาดาลเดิมนะคะ ปริมาณน้ำไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน ในพื้นที่ที่มีศักยภาพตรงนี้มี พื้นที่ศักยภาพน้ำบาดาลด้วยกันเนี่ย สองร้อยสิบ แห่งนะคะ นอกจากนี้มีโครงการเพิ่มน้ำต้นทุนค่ะ ให้กับประชาชน ทั้งน้ำอุปโภคบริโภคขนาดใหญ่ โครงการพระราชดำริ สิบสอง แห่ง มีโครงการน้ำบาดาลเพื่อความมั่นคงระดับชุมชนด้วยกันอีก สองร้อย สี่สิบสาม แห่ง มีโครงการน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะคะด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ตรงนี้มีอยู่ สามร้อยสามสิบหก แห่งด้วยกัน โดยโครงการที่บอกมาทั้งหมดนะคะ สามารถเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนได้ที่ราวๆ สามสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี ให้ครัวเรือนได้รับประโยชน์อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน ครัวเรือน ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ส่วนใครที่เดือดร้อนในเรื่องน้ำสามารถโทรไปได้ที่ศูนย์บรรเทาภัยแล้งแล้วก็สายด่วน Green Call ตรงนี้ได้นะคะ ก็จะได้รับคำแนะนำรวมไปถึงความช่วยเหลือที่จะเข้ามาเตรียมรับกับฤดูแล้งนะคะ ที่อาจจะมาถึงในไม่ช้านี้ค่ะ และนี่ก็เป็นคุยข่าวดีที่นำมาฝากกันนะคะ